มีแต่หมอนทองทั้งนั้นเลยเนี่ย
หมอนทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็หมอนเหรอ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
จะถ่ายลงไป
เออ
เนี่ยช่วยไปกินเนี่ยดู
เนี่ยนะ
ใหญ่ นะ
แก่แล้วมั้ยนี่
แก่มาแล้ว
โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยพูใหญ่ๆทั้งนั้น ไอ้ลูกนึงนี่ที่ไม่เป็นพันเลยนะลูกนี่
ราคาก็ตามน้ำหนักอะไร
<laughs> วันนี้ เราก็อยู่ที่จันทบุรีนะวันนี้เรามาเที่ยวหาย่า เจ้าของสวนใจดีนะครับเอาทุเรียนมาให้ชิมด้วยนี่ เดี๋ยวจะแกะพูให้ดู เป่าปอกให้เรียบร้อย ดู นี่พูใหญ่ๆสวยๆ เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้หมอนทองนะเนี่ย ย่าใจดีมาก นานๆมาหาย่าที เดี๋ยวจะลองชิมดู พูใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ รสชาติหวานมัน อร่อย อร่อยมาก หวานมัน หมอนทอง จันทบุรี นี่เนื้อ เน้นๆ เม็ดน้อยเม็ดลีบนั่น เม็ดไม่โตแต่เนื้อเยอะมาก กัดเลย อร่อยอร่อย